สวัสดีครับทุกคน ผมเซฟสมมาเนี่ยออกมาครับ มาหาวัตถุดิบมาเนี่ยเว้นผมนะ แก้วมังกรที่ผมปลูกไว้หกแน่ครับ มันนี่จะมาหาวัตถุดิบคือต้นอีพุก อีพุกใส่งามๆจะไปก้อยสู้พี่น้องทุกคน ในเมืองหวานกินอย่างไรต้นอีพุก ครับมาแล้วครับมามาหอดแล้วอันพ่น ต้นอีพุกครับ ต้นอีพุก นี่ครับคือต้นอีพุกไง ใบใหญ่ๆงามๆเนี่ย ส้มนี่คือใส่ที่เขาบ่ต้องการแล้วครับ มันแก่ นี่ต้นล่ำมันสิแก่แก่เกินไป แต่ว่าต้นที่เขาอยากได้คืออยากได้ อยากได้แบบ นี่ครับอ่อนๆจักหน่อย นี่ต้นนี้ครับ อ่อนๆจักหน่อย แต่ว่าต้นนี้มันน้อยเกินไปครับ ใส่บ่งาม ต้องหาใส่งามๆครับ ครับมาเลยครับ โอ้ยมีแต่ต้นนี่พุกไง เต็มโพ่นอยู่ครับ แต่บ่ทันเข้ามันมันบ่ทันพอ สิ่งที่ต้องการครับ นี่ครับพอแล้วครับพอแล้ว ต้นนี้พุก ใส่กำลังงามเลยครับนี่ต้นนี้นะครับ ใบกำลังอ่อน ต้นก็อ่อนพอดี ต้นนี้แล้วครับนอกเสียไปก้อย ก้อยต้นนี้พุกครับ ไปเฮ็ดกินกันเลยครับ ได้ต้นนี้พุกแล้วก็ยังขาด วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับ คือบักนาวครับบักนาว บักนาวผมปลูกไว้ประมาณร้อยกว่าต้นนี่ละเหลือต้นเดียวคอละ พอได้กินครับนี่ ปลูกใส่กระถางมาย่างจักต้น ครับเก็บวัตถุดิบครับ บักนาวไว้จักสี่หาหมากเลยนะ พอได้ขั้น ครับ มานี่ครับพอแล้วครับพอแล้ว ไปเฮ็ดกินกันเลยครับครับนะครับเด้อ ตัดออกครับ ส่วนนี้ทิมไป ส่วนนี้ไปเผาไฟครับนี่ ครับเผาเผามันสุกๆ ถามสุกๆกันเลยครับเด้อ ติด
จำใช่ปะกัว
ครับเมื่อนี้โอ้ได้แขกกิตติมาศักดิ์อีแม่ เพิ่นมาสอนวิธีเฮ็ดสูเฮ็ดบ่เป็นปานใดนี่นี่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งครับบัดที่นี่
อืม
อีแม่เพิ่นมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้ววิธีการเฮ็ดอีผุก
อืม
ก้อยอีผุกเพิ่นว่า
อืม
มันต้องลอกกันดำๆออกก่อนแม่นบ่แม่
อืมออกก่อน
เออ
ออกออกออก
ลอกออก
ลอกออกออกออกไปล่างมันงามงามเลยอ่ะ ลอกลอกออกกับเออเออเออมันเคยก็งาม มันก็ไม่ไม่เสียมันไม่มีคนเข้ามา มันเสียสิว่ามันเอา มือเขาเห็นเสีย อันนี้มัน บ่ โอ้จักจักจักไปเลยใช่อะไรอ่ะ
ครับ
เห็นไหม
เออเออ
แม่เขาเห็นเหรอ
อืมเฮ็ดออกจังซี่เนาะ
นั่นเห็นไหม อืม
ครับ
โอ้จัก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 ไปเลย ไปมาหาพูดออกไป ให้เห็นไหม
นี่ครับวิธีการเอาอันดำๆออก หูดออกครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ พูดออกแล้วเขาก็ไปล้างมันสะอาดไปลูก อ่ะว่านะน้ำตาไหลคือหอมยังไง คือหอมยังไงไข่หัวอยู่
อืม
เนี่ยนะ เห็นปะ
ครับเห็นแล้วครับเห็นอยู่
เห็นปะง่ายเลยเห็นปะ
อืมอีแม่เฮ็ดไปเลย
อืมอืมอืม ลอกออกไปลอกออกไป อืม ว่าหามันไม่ดำเลยอ่ะ
ครับ
ล้างมันสะอาดอืมอืมอืม เห็นปะ ว่าเขาเห็นปะ เขาจี้เขาจี้เสีย คนเขาเก่า อยู่หันเยอะเมื่อไหร่ อยู่วัดป่า ไว้ ยังอ่ะ วัดสวรรค์อ่ะ
อืม
อยู่วัดป่าหลาย เยอะเจ้าแก่หลายแม่เอาพ่อสูบมา
ครับกระสูบรูปรถแม่นี่
อืมเอาพ่อสูบมา เขาเจอมาก่อนหรือเปล่า
ครับก้อยเราผมจะเฮ็ดไม่น้องก้อยเราเดี๋ยวนี้แต่ว่ามีอัน ยังเฮ็ดวันใดผมถ่าตากล้องอยู่วันนี้มาย้ายเฮ็ดให้มึงก็เลยได้ทายนี่ละ
อืม ใส่สมว่าใส่บักเงา
ครับขั้นบักนาวเนาะ
ครับ อืม อืมนี่มาคำเฮ้ยคน เขามาสวยเขาก็ไม่สายเรื่องเสื่อมเขามา เขาก็ล้างเขาสะอาดสะอาดตะกอนเขามาพาไหมอ่ะ
ครับ
ซอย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  อืมอืม
ซ้ำนี่พอได้แล้วเนาะบ่คัดแล้วเนาะ
ครับผม ขั้นหลอกว่าขั้นหลอก
อ่า
ว่าใส่สมแล้ว
ครับ
คำว่าใส่สมขั้นอยู่ ก็คือโอ้ยเป็นไงหรอกเขาก็ได้ถึงจังคืออ่ะไปไปจำค่อยจำวะ
บ่ครับบ่เคยตำจักเทื่อ
ใช่ จำค่อยว่ากัน เมื่อ มาค่ายยิง
อืม
ก้นมาค่ายยิง
มันสิกัดกันเลยบ่
โอ้ยสบาย ไอ้ข้อมาให้มูแม่จำเฉยๆครับ ข้าบอกกูกูจะบอกกูไปหา
<laughs> มันหายากเลยค่าลิ้นก็เดี๋ยวนี้
มือข้ายิงก็ไรละ ข้ายิงก็ไรอยู่ แต่ว่าบ่จักวิธีมัน บ่จักวิธีจริงมันคือ ก็คือจะพอจะไม่เฮา อืมเอาจำมาแกงก็เอาอย่างอ่ะเปลือกอะร่างเปลือกข้อมาจำมันว่า อืม ครับก่อนข้อเหมือนข้อแม่
ครับ
อืมค่อยค่อยค่อยโอ้ยแซ่บ อ่า มาไงบ้าง
เอายาว
ครับ หลังจากที่เขาอ่อนลอกกาบดำๆออกแล้วครับบัดนี้เขาก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วเขาก็ซอยเป็นต้อนเป็นต้อนนะครับ เอาบักนาวเนี่ยบีบใส่แล้วก็คั่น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  ให้น้ำมันออกแล้วปั้นน้ำออกทิมครับ บัดนี้คือขั้นตอนการปรุงนะครับเด้อ พริก ใส่พริกลงไปครับ พริก น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะ ใส่ลงให้ง่ายการพอนัว ผงชูรส
อืม ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่มาหมดเลย
หอมครับหอม หอมลงเลย
คนบ่
หอม หอมบัวหอมเปรย์บะเน่ ใบมะกรูดครับ ลงสักหน่อย คนครับคน
ดูคิดแต่ซิมก็เลย เออเชฟเฮ็ดแล้วเศร้าอยาก
โอ้หอมแล้วครับหอม หอมตำลังหินหินแล้ว
แย่ของมาเสีย
คลุกเคล้าเข้ากันครับ ชิมลงกันครับชิมลงกัน
เอาละก็ว่าเอง
จางจาง
จางจาง
จางใส่หยังจาง
ใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก
เย่
ครับ
มาใส่สุรสวะ
ยังเอาเลย
พริกลงอีกหน่อยครับว่าเผ็ด
ก็ว่านบอกคอนับถือมา
มันไม่มากมากกว่าแม่ของมัน
มันน้ำกลนไม่สุด ลำใหญ่ ไว้ซื้อคอมาเลย
ไอ้ตำบักกุ้งหั่นล่ะปล่อยไปเลย
ซื้อเลขบ่ถือ ซื้องานใดงานนั้น
โอ้
โอ้ยมันมาได้เลขมันบ่สิหามันอยู่
สีสันมาแล้วครับสีสันนะ แดงดีแล้ว
แต่มาอยู่ที่หาก็ได้แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อที่หาดอกมันหาของซื้อบ่ได้
เขาไปที่ตองหมดเนาะ คุณไม่เจ็บ
กันอยากสมเพิ่มบักหน้าอีกไหมครับ
แต่มาแต่ต้องหมดแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
เอาก็ได้ไปเลย
ห้าหนึ่งเจ็ด
สี่สิบห้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหา
ตายห่ามเอ้ย
มันก็ไม่ได้ลอตเตอรี่มาแห้งบ่ไหล
ซื้อสี่หนึ่งสามออกสี่หนึ่งสี่
เอาครับเสร็จแล้วครับกินกันครับกินกัน
เริ่มไป
มาครับมา มาเองไฟพวกครับ
แม่นว่าว่ามันเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่เป็น
อย่าใช้ตัวได้
ของเก่าเพิ่นก็พากินทีละ
อ้าว
ครับกิน แซ่บ ฝากด้วยนะครับครับฝาก กดติดตามไปเด้อ ช่องเชฟสม
กด ไลค์กด ซับสไครบ์
ตายอยู่ตายอยู่จับจับ